สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนนพรัตน์พัฒนศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูตองอีกเช่นเคยนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้สอนเด็กๆไปในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะในเรื่องของวัสดุรอบตัวเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาต่อนะคะในส่วนของสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกันนะคะว่าจะเกิดอะไรบ้างได้สมบัติยังไงได้วัสดุชนิดไหนมีลักษณะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกันนะคะก็คือว่าเราจะนำวัสดุนะคะมาผสมกันตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะคะซึ่งทำให้ได้สมบัติที่เหมาะสมเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ตามต้องการ วัสดุบางอย่างเนี่ยสามารถนำมาผสมรวมกันได้นะคะซึ่งทำให้ได้สมบัติที่เหมาะสมเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ตามต้องการเช่นถ้าเราอยากได้วุ้นกะทินะคะเราก็นำผงวุ้นมาผสมกับกะทิน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำใบเตยก็เกิดเป็นวุ้นกะทิหรือเราอยากได้กระปุกออมสินนะคะเรานำเยื่อกระดาษมาบวกกับปูนปลาสเตอร์นะคะแล้วก็ผสมกับกาวก็จะได้เป็นกระปุกออมสินออกมาในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูในแบบฝึกหัดในหน้าที่ 83 นะคะในส่วนของสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกันนะคะโดยให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะแล้วก็ระบุวัสดุที่นำมาผสมรวมกันและสมบัติที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมรวมกันนะคะเช่นบะหมี่นะคะบะหมี่เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่ผสมกันอยู่ในนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยไข่ไก่แป้งแล้วก็เกลือนะคะเมื่อนำผสมรวมกันนะคะก็จะได้บะหมี่นะคะที่มีลักษณะคือเป็นเส้นสีเหลืองเหนียวนุ่มนะคะ ถัดมาค่ะขนมชั้นนะคะก็ประกอบไปด้วยแป้งน้ำตาลเกลือน้ำนะคะ หลังจากนั้นเมื่อผสมรวมกันเสร็จก็จะได้เป็นขนมชั้นมีลักษณะสีเขียวนุ่มนิ่มนะคะอยากได้ขนมชั้นสีอะไรก็ใส่สีนั้นๆตามลงไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะโต๊ะหินอ่อนโต๊ะหินอ่อนก็จะมีหินปูนทรายน้ำนะคะ เมื่อผสมรวมกันนะคะก็จะได้โต๊ะหินอ่อนที่มีลักษณะแข็งเรียบนะคะถัดมาค่ะ น้ำผึ้งมะนาวนะคะน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยน้ำผึ้งมะนาวเกลือน้ำนะคะเมื่อรวมกันแล้วก็จะได้เป็นน้ำผึ้งมะนาวที่มีลักษณะสีเหลืองอ่อนเป็นของเหลว และสุดท้ายค่ะวุ้นกะทิค่ะวุ้นกะทิก็จะต้องประกอบไปด้วยผงวุ้นน้ำน้ำตาลเกลือกะทิ สีผสมอาหารนะคะหรือว่าอาจจะใช้สีธรรมชาติก็ได้นะคะเช่นสีม่วงเกิดจาก การนำดอกอัญชันมาคั้นนะคะสีเขียวจากใบเตยนะคะ เป็นต้นนะ เมื่อผสมรวมกันนะคะ ก็จะได้เป็นวุ้นกะทิที่มีลักษณะเป็นสีแดงนุ่มหรือสีสันอื่นๆ ตามที่เด็กๆต้องการนะที่เราใส่เข้าไปนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของวัสดุที่นำมาผสมรวมกันและมีสมบัตินะคะ ของวัสดุ แต่ละส่วนนะที่รวมกันแล้วได้สมบัติที่แตกต่างกันนะคะ เช่น โต๊ะหินใช่ไหมเมื่อผสมรวมกันก็จะมีลักษณะแข็งแล้วก็เรียบ วุ้นผสมรวมกันเสร็จได้เป็นวุ้นที่มีลักษณะนุ่มๆนะคะ ทีนี้นะคะก็จบแล้วสำหรับในเรื่องของสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำมาผสมกัน สัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องที่ 3 การนำวัสดุที่ใช้แล้วนะคะนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆได้ทำนะคะ
หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ทำการทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานคุณครูนะคะ ในไลน์ส่งงานที่คุณครูได้แปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ